วันนี้นะคะศาลอาญาค่ะมีคำพิพากษายกฟ้องในคดีที่อดีตอธิบดีกรมอุทยานนะคะ ฟ้องนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรค่ะว่ากลั่นแกล้งรับโทษทางอาญานะคะ กรณีที่นายรัชฎานั้นถูกจับกุมคาโต๊ะทำงาน พร้อมกับเงิน เก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ โดยศาลชี้ว่าเป็นการแจ้งข้อความข้อเท็จจริงค่ะ
วันนี้ศาลอาญารัชดา นัดฟังคำพิพากษาคดีดำเลขที่ออ่าง แปดสองสี่ทับสองห้าหกหก ที่นายรัชฎาสุริยกุล ณ อยุธยา อดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เป็นโจทก์ฟ้องนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร อดีตผู้อำนวยการสำนักการอุทยานแห่งชาติ เป็นจำเลยในความผิดฐานแจ้งข้อความอันเป็นเท็จ เพื่อกลั่นแกล้งให้โจทก์ได้รับโทษ จากกรณีที่โจทก์ถูกตำรวจบก.ปปป.จับกุมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมกับซองเงินจำนวน เก้าหมื่นแปดพัน บาท โดยโจทก์อ้างว่าจำเลยได้วางแผนเข้ามาขอพบโจทก์แล้วกลั่นแกล้ง จนทำให้โจทก์ถูกจับกุม เกิดความเสียหาย และเป็นการกลั่นแกล้งให้ต้องรับโทษทางอาญา ศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วเห็นว่าจำเลยได้เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนบก.ปปป.ว่าจำเลยมีพฤติการเรียกรับเงิน ตำรวจจึงวางแผนร่วมกันโดยบันทึกภาพธนบัตรจำนวน เก้าหมื่นแปดพัน บาท ใส่ซองจำนวน สาม ซอง เพื่อให้จำเลยนำไปมอบให้กับโจทก์ในวันเกิดเหตุ โดยมีเจ้าหน้าที่จากปปช ปปท รวมถึงตำรวจบก.ปปป สังเกตการอยู่บริเวณใกล้เคียง เมื่อจำเลยนำเงินไปมอบให้กับโจทก์และส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่ทราบ จึงเข้าทำการจับกุมและตรวจค้น พบเงินในซองเอกสารอีก สาม ซองจำนวน เก้าหมื่นแปดพัน บาท และค้นเจอเงินอีกจำนวนหนึ่งในห้อง โดยศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานโจทก์และจำเลยแล้วเห็นว่าแม้จะมีพยานเบิกความสอดคล้องกันเรื่องโจทก์ไม่ได้เรียกรับสินบน แต่จำเลยได้รับทราบจากผู้ใต้บังคับบัญชาทำให้จำเลยเชื่อว่ามีการกระทำผิดเรื่องการเรียกรับสินบนเกิดขึ้น จึงได้ไปแจ้งความกับตำรวจบก.ปปป.และปปช.โดยการกระทำดังกล่าวของจำเลยจึงไม่เป็นความผิดฐานแจ้งความเท็จกล่าวหาให้โจทก์รับโทษ แม้ปปช.จะชี้มูลความผิดต่อโจทก์และอัยการสูงสุดชี้ข้อไม่สมบูรณ์กลับก็ตาม แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นการแจ้งความเท็จหรือให้ข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน อีกทั้งการเรียกรับสินบนต้องทำโดยปกปิดยากที่จะหาพยานหลักฐานในการตรวจสอบ แม้จำเลยจะเคยมีปัญหาเรื่องการตั้งกรรมการสอบสวนโจทก์แต่จำเลยได้ไปแจ้งหน่วยงานที่รับผิดชอบแล้ว จำเลยจึงไม่มีเหตุจูงใจกล่าวหาโจทก์ให้รับโทษ ส่วนเรื่องการทำพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ แม้ว่าจำเลยจะมีการรวบรวมเงินมาจริง แต่ก็เป็นการวางแผนจับกุมส่งมอบเงิน รับฟังได้ว่ามีเจตนาให้ผู้กระทำผิดรับโทษ ไม่ได้มุ่งหมายถึงโจทก์จึงไม่เข้าข่ายเป็นการหมิ่นประมาทโจทก์พิพากษายกฟ้อง ขณะที่นายชัยวัฒน์ขอบคุณศาลที่ให้ความยุติธรรม พร้อมกับฝากถึงบุคคลที่เป็นข้าราชการ อย่าเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ใต้บังคับบัญชาที่ชีวิตเขาก็ลำบากอยู่แล้ว
ผมเรียน ทุกๆท่านแล้วกัน โดยเฉพาะข้าราชการที่ที่เป็นผู้บริหาร ไม่ว่าจะเป็น ทุกกรมทุกกระทรวง ผมบอกว่า เลิกพฤติกรรมอย่างนี้เถอะ เพราะว่าผู้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยทุกวันนี้ก็ลำบากอยู่แล้วนะครับ ในการทำงานเนี่ยเราเนี่ย เจ้าที่ที่เป็นหัวหน้าอุทยานหรือเป็นหัวหน้าหน่วยงานสนามต่างๆเนี่ย เหยียบหนึ่งห้าเจ็ดตลอด ไม่ทำก็โดนละเว้น ทำก็ ทำก็โดนละเว้นถูกร้องเรียน ถ้าทำผิดนิดหน่อยก็อาจจะ อาจจะโดนฟ้องอะไรอย่างเงี้ย เขาอยู่ในฐานะที่ลำบากและทำงานแทนเป็นตัวแทนให้กับ กับพวกเราทุกคน โดยเฉพาะทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมป่าไม้สัตว์ป่าเนี่ย คนที่ทุ่มเทขนาดนี้มันมันมันยากแล้วอ่ะ แล้วยังมีการไปเรียกรับไปมีการไปขูดรีด เรื่องประเด็นอย่างเงี้ยผมว่ามันมันมันไม่ควรจะเกิดขึ้น